Ok cho anh em ơi. Ok cho anh em ơi, đẳng cấp Pro các anh nhá. VIP 10 sử dụng laser xanh cho em này. Anh nào có nhu cầu kết nối dép Lào em tư vấn kỹ hơn nhá.
สัมผัสประสบการณ์การล่าที่ไม่มีขีดจำกัดกับหนังสติ๊กที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่ทนทานและทรงพลังในทุกสถานการณ์หนังสติ๊กก้อนนี้ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยเกรดพรีเมียมที่มีความแข็งแกร่งสูงเหมาะกับการใช้งานในป่าหรือพื้นที่สมบุกสมบันคุณสมบัติเด่นคือเลเซอร์ที่สามารถยิงได้ไกลถึง 200 เมตรทำให้คุณเห็นเป้าหมายได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนสัตว์ทุกขนาดย่อมไม่อาจรอดพ้นจากสายตาของคุณแสงเลเซอร์ที่คมชัดช่วยให้คุณเล็งเป้าได้อย่างแม่นยำแม้ไม่มีทักษะการยิงมาก่อนก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกเพียงเล็งแล้ว ว่าก็ยิง แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานถึง 3 วันเต็ม โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จบ่อยหนังสติ๊กนี้มาพร้อมกับยางสำรองและลูกเหล็ก 100 ลูกที่ช่วยให้คุณพร้อมสำหรับทุกการล่าในทุกสถานการณ์การรับประกันคุณภาพนานถึง 2 ปีเต็มให้คุณมั่นใจได้ทุกครั้งที่ใช้งานสั่งซื้อวันนี้ เพื่อการล่าที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความสำเร็จ